ครับผมเครื่องต๊าปตัวนี้เป็น รุ่น SS 110T นะครับ นี่คือสวิตช์ เรากด ยกขึ้นสวิตช์ไปที่ on นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็น ควบคุมด้วย manual ตัวนี้คือเราจะใช้ การหาตำแหน่งของการต๊าปชิ้นงาน ว่ามันตรง center ไหมนะครับ เราค่อยๆ
จ็อก
ปรับ jog ลงไปที่ให้ใกล้ๆชิ้นงาน เมื่อเราได้ตำแหน่งของชิ้นงานแล้วนะครับ ได้ตำแหน่งการต๊าปได้ center แล้ว การทำงาน1 step หรือว่า1ครั้ง เราปรับไปที่ Single Cycle อันนี้คือจะทำงาน1ครั้งนะครับ อันนี้สังเกต
เคาน์เตอร์
เป็นเคาน์เตอร์นับ จำนวนชิ้นงานนะครับ เมื่อเราปรับไปที่ Single Cycle แล้วเราก็กด Start อันนี้คือจะทำงาน1ครั้งได้ชิ้นงาน1ชิ้น ถ้าเป็นตำแหน่งนี้ ตัวนี้เป็น Start Auto เหมาะสำหรับงานที่ลำเลียงมาด้วย conveyor นะครับ ตัวนี้จะทำงานตลอดเวลา แต่ถ้าเมื่อเกิดปัญหา เราสามารถตบ Emergency จะหยุดทันทีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวปรับ ความลึก ในการต๊าป ตัวนี้เป็นตัวปรับความลึกในการต๊าปนะครับ จะมี
สเกล
สเกลบอกนะครับ ว่าเราต้องการความลึกเท่าไหร่ เราก็ปรับตัวนี้กว้างขึ้น แล้วก็วิธีการใช้งาน ระยะพิษ ของเกลียวนะครับ เดี๋ยว ออฟก่อนนะครับตัวนี้เป็นเฟือง สำหรับ ระยะพิษ ตัวนี้เป็นเฟือง 0.8 อันนี้คือ M5 นะครับ
หรือใช้เป็นพิษ 0.8 ถ้าแยกพิษ
หรือ แล้ว เป็นพิษ 0.8 เราก็ตาม M5
ถ้าสมมติจะเป็น
แต่ถ้า
1.0 ก็ต้องเปลี่ยนพิษ 1.0
ครับถ้าเป็น 1.0 คือต้องเปลี่ยนพิษ 1.0 นะครับจะเป็นเฟือง 1คู่
เปลี่ยนคู่